มาดูกันนะคะว่า คลื่นพลังงานของคุณตอนนี้จักรวาลกำลังตอบสนองยังไงบ้างกับพลังงานของคุณนะคะเราจะมาไล่ลำดับเลย มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะเริ่มตระหนักหรือว่าตื่นรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะนิ่งเฉยไปบ้างหรือว่าคุณเนี่ยละเลยกับบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเนี่ยรู้สึกนะในเรื่องของของ energy หรือว่าพลังภายในของคุณน่ะคุณจะสัมผัสได้เลยว่ามันมีในเรื่องของสายสัญญาณอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังที่จะได้รับความโชคดีโดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่าอะไรที่มันเป็นความโชคดีเนาะแต่ inner มันมาพลังมันมานะคะแล้วนะคะมาดูกันค่ะว่าคลื่นพลังงานของคุณเนี่ยส่งอะไรออกไปบ้าง คุณส่งในเรื่องของความสุขกายความสุขใจนะคะคุณกำลังมองข้ามในเรื่องของปัญหาต่างๆมันอาจจะมีบททดสอบในชีวิตต่างๆที่พาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกคิดลบหรือว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าต้องหยุดชะงักเช่นบางคนเนี่ยเวลาตอนที่มันจะมีอะไรดีๆนะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคคราวนี้จักรวาลเหมือนเขากำลังส่งบททดสอบมาให้คุณนะคะว่าเมื่อตอนที่คุณเจออุปสรรคเนี่ยคุณจะจัดการยังไงคุณจะมีสติมากพอหรือเปล่านะคะแล้วนั่นแหละมันคือเหตุผลที่ จักรวาลกำลังคัดสรรว่าคุณเหมาะที่จะได้รับโชคลาภหรือยังไหนดูสิ สัญญาณณตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยกำลังใช้สติหรือว่ารวบรวมบางสิ่งบางอย่างนะคะในเรื่องของการเปิดใจเดี๋ยวบางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าบางช่วงเวลาเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้เหลือเกินแต่ในระหว่างเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนในด้านมืดเหมือนกันมันเลยกลายเป็นว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการที่จะเคลียร์พลังงานบ่อยๆหรือว่า ในเรื่องของการที่จะเปิดรับแต่สิ่งดีๆอะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีคุณสังเกตไหมเวลาตอนที่คุณฟังเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณ sensitive กับเรื่องนั้นง่ายจังหรือบางคนเนี่ยฟังคลิปอะไรต่างๆแบบเนี้ยจากเดิมที่คุณไม่เคยร้องไห้คุณไม่รู้สึกว่ามันสะเทือนไปถึงหัวใจเนี่ยณตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่ามันแปรเปลี่ยนมากขึ้นนะคะแล้วสิ่งดีๆอะไรที่กำลังเคลื่อนเข้าหาคุณนะคะไหนดูซิ สิ่งดีๆที่เคลื่อนเข้ามาหาคุณ เห็นเด่นชัดเลยว่า จักรวาลไม่ได้เงียบกำลังตอบรับคุณแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะทีนี้สิ่งที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็มาเคาะประตูเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณมันก็คือโอกาสใหม่ๆแต่โอกาสใหม่ๆมันจะมาจากในเรื่องของอะไรคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการสวดมนต์หรือการปฏิบัติหรือการที่คุณเนี่ยใช้ในเรื่องของสติหรือว่าปัญญาญาณเป็นที่ตั้งทีนี้พอคุณเนี่ยปลดล็อกในเรื่องของลำดับแรกได้สิ่งที่จะตามออกมาก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการเงินนะคะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณคุณจะเป็นลูกรักของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณสามารถที่จะเสกสรรในสิ่งที่คุณต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ นะบางครั้งนะคะเส้นทางของความโชคดีหรือว่าโชคลาภที่คุณต้องการเนี่ยคุณอาจจะมองข้ามไปหรือคุณอาจจะไม่เห็นในตอนแรกเอาไหนดูสิมันคืออะไรเนี่ย ทดสอบเยอะเหลือเกินนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะเจอพายุลูกใหญ่ คุณอาจจะเจอในช่วงเวลาที่มันเกิดวิกฤตในชีวิตจนคุณหาทางออกไม่ได้ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่สติคุณหลุดอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณเนี่ยไม่รู้ว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยที่แท้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันจะเป็นช่วงที่ใจแกว่ง มันเป็นช่วงที่กำลังเหมือนคัด คือจักรวาลกำลังคัดพลังงานออกไปว่าคุณเนี่ยเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับสิ่งที่จะได้หรือเปล่า ฉะนั้นนะสิ่งที่คุณจะเคลียร์ปล่อยเพื่อให้ได้โชคลาภเข้ามาไหนดูซิ มันคืออะไรอะ ที่ทำให้แบบปลดล็อกจริงๆจังๆสักทีแล้วมันจะได้ดีขึ้น ในเรื่องของอดีตอะมันเป็นในเรื่องของแบบความสัมพันธ์ คิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์แย่ๆเกี่ยวกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเขาจะดีกับคุณ แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆเนี่ย คนนั้นเนี่ยเขาหวังผลประโยชน์จากคุณ เขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด พอมันมีกำแพงตรงนั้นขึ้นมาเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีในเรื่องของแรงดึงดูดที่มันไม่เสถียร คุณเชื่อในระหว่างเดียวกันจิตคุณก็แกว่งเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จมันจะใช่หรือเปล่า ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำยืนยันจากจักรวาลให้คุณท่องไว้เลยนะคะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสายสัญญาณแห่งความโชคดี แล้วก็ให้คุณเนี่ยพูดกับตัวเองเสมอ คุณเก่ง คุณคู่ควรกับอิสระในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวัง คุณจะได้อย่างที่ใจต้องการ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้นอาจจะดูยากสำหรับคนอื่น แต่มันจะเป็นสิ่งที่ง่ายดายสำหรับคุณ และนะ คุณจะเป็นผู้ให้ที่ดี และคุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดแต่ความโชคดี ฉะนั้นขอให้คนที่ฟังคลิปนี้มีแต่สิ่งดีและพลังงานดีๆเกิดขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ